นี่นะคะพอเราทำ cast on เสร็จแล้วนะคะ เราจะขึ้นแถวใหม่นะคะ เราก็กลับด้ามไม้นะคะ ที่โป๊ทำคือคนถนัดขวานะคะ เพราะตอนที่เราทำเราจะทำมืออย่างนี้ใช่ไหมทำมือแล้วเราก็ ควัก เข้ามาใน ไม้ทีนี้เสร็จแล้วเราจะขึ้น เราก็กลับด้านนะคะ ทีนี้ คนถนัดขวาไม้ที่จะทำก็คืออยู่ขวามือนะคะแล้วก็ เริ่มจาก นิดนะคะ มันจะมีหางเหลือยาวไว้ไม่เป็นไรนะคะ นิดก็แทงไม้ เข้าไปด้านล่างนะคะแถวแรกเนี่ยจะยากหน่อย นะคะ แถวไม้เข้าไปด้านล่าง อยู่ สังเกตนะคะว่าไม้อยู่ข้างล่างนะคะที่แทง แล้วเราก็เอา ไหมเนี่ยไปพันจริงๆแล้วเนี่ยเราใช้ เส้นเดียวแต่ว่าเราจะล็อกหางเก็บไปด้วยนะคะ เวลาทำออกมาแล้วเนี่ยจะเห็นว่ามันมีสองห่วงแต่เราจะนับตรงนี้แค่หนึ่งนะคะเพราะเราจะทำแค่หนึ่งแต่ทีนี้ที่โบ๊ทบอกไปแล้วคือเราจะล็อกหางด้วยก็เลยเอาไปด้วย ทำนิดก็พันนะคะพัน ไม้ข้างล่างนะคะ แล้วก็ให้ดึงกลับออกมานะคะ ที่โบ๊ทดึงช้าๆนะคะ ดึงกลับออกมานะคะ แล้วก็ให้เอาห่วงออกจากไม้ข้างล่าง ห่วงมันก็จะมาอยู่ที่ไม้อันใหม่เห็นไหมคะ ก็ได้หนึ่งห่วงแล้วนะ แต่ เห็นเป็น สองห่วงตรงนี้นะคะ โบ๊ทใช้มือถืออัดวันนี้นะคะโฟกัสไม่ค่อยเข้า โบ๊ททำช้าๆนะคะน่าจะพอนึกออกที่เห็นเป็นสองห่วงนี้เนื่องจากว่าเรามีหางเนี่ยเราจะเก็บด้วยไงจริงๆแล้วอ่ะมันต้องมีแค่ห่วงเดียวเพราะฉะนั้นห่วงแรกเราจะนับเป็นหนึ่งนะคะมันเราไม่นับสองนะ ทำต่อไปก็ แทงใหม่นะคะ แทงไปไว้แทงแล้วก็อยู่ใต้ล่างนะคะ ทีนี้ถ้าหางยังมีอยู่ก็พันไปสองเส้นนะคะแต่ถ้าหางไม่มีแล้วก็พันเส้นเดียวพอนะคะพดพันสองเส้นจะได้เก็บให้หมด แล้วก็ดึงกลับมานะคะแต่อย่าให้ห่วงหลุดจากไม้บนนะคะ ดึงกลับมา ปลายไม้โผล่มานะคะ พอปลายไม้โผล่มาปุ๊บเราค่อยถอดห่วงจาก ไม้ล่างนะคะ ทันไหมเอ่ยน่าจะทันนะบดพยายามทำช้าๆแล้วนะมันมองยากนิดนึงนะอ่ะ3ลองทำต่อไปนะคะก็แทงใต้ล่างนะคะ แล้วก็พัน แล้วก็ดึงออกมา เนี่ยค่ะค่อยๆทำนะคะระวังหลุดแล้วก็ถอดจาก ไม้ข้างล่าง เอาไม้ขวา แทงแล้วก็อยู่ข้างล่างนะคะ แล้วก็พันไป ข้างล่างก็คือพันไม้ขวาที่แทงแล้วก็ดึงข้างล่างขึ้นมาก่อนนะคะ พอเข้ามาแล้วค่อยถอดห่วงจากไม้ล่างออกนะคะ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะคะ เราก็จะได้ ลายนิดนะคะ วิธีฝึกก็คือ ให้ทำนิดนะคะ ทั้งสองด้านเลยนะคะเดี๋ยวผมจะทำให้จบแล้วก็จะเรียกว่ายังไงถึงเป็นสองด้านนะคะ เราจะต้องมีเสื้อผ้าเราจะมีด้านถูกกับด้านผิดใช่ไหมล่ะด้านถูกเราก็ใส่โชว์ข้างนอกด้านผิดเราก็ใส่อยู่ข้างใน ก็จะมองไม่เห็นตะเข็บ ทีนี้เราทำนี่เราก็จะมีด้านถูกด้านผิดแล้วก็กำหนดของเราไว้หนึ่งด้านว่าด้านไหนเป็นด้านถูกด้านไหนเป็นด้านผิดนะคะตัวเราจะรู้ของเราเองนะแล้วเวลาเราถ้าเกิดว่า คนที่ทำตามแพทเทิร์นน่ะมันจะช่วยไงเพราะว่าเวลาเรานับอ่ะมันจะมีด้านถูกด้านผิดไงแต่ป้าโอ้ทไม่เก่งแพทเทิร์นนะแต่ว่า เวลาทำลายอ่ะโอ้จะใช้วิธีการนับแล้วก็ดูเพราะว่าด้านถูกด้านผิดมันต้องทำตรงข้ามกัน นี่นะคะ ก็ทำมาถึงสุดท้ายแล้วนะ ปึ๊บสุดท้ายนะคะก็จะเหมือนตอนแรกจำได้ไหมคะเราทำมันจะอยู่ขวามือถ้า เราจะขึ้นแถวใหม่เราต้องกลับด้านให้มาถือไว้ที่มือซ้ายนะคะแล้วเอาไม้เปล่าเนี่ยมาทำอยู่ที่มือขวา เนี่ยค่ะ เมื่อกี้ทำนิดด้านหลังมันจะออกมาเป็นตุ่มๆก็คือด้านหลังจะออกมาเป็นลายเพิร์ลถ้าทำข้างหน้าลายนิดนะคะ ก็เริ่มใหม่เริ่มนิดใหม่นี่ทำนิดตลอดเลยนะ ฝึกนะคะ เริ่มจากตรงนี้เราไม่มีหางแล้วใช่ไหม ถ้าเกิดมันมีรูใหญ่ๆเล็กๆไม่เป็นไรนะคะ เราค่อยมาแต่งที่หลังก็ได้มันเป็นชิ้นงานเราเองไม่มีปัญหา แทงเข้าไปนะคะอ๋อตอนแทงนะคะระวังดีๆให้สังเกตว่าเราจะต้องแทงให้อยู่ระหว่างห่วงที่อยู่บนไม้นะคะกับตุ่มที่มันอยู่ ตรงไม้ ด้านใต้มันจะมีอย่างนี้นะ ไม่รู้พูดเรียกว่าอะไรดีคือมันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยมันจะมีตุ่มแล้วก็มีใต้ กับอยู่ข้างบน เราจะแทงที่มันอยู่ให้มันอยู่ข้างบนแล้วก็อยู่ตรงห่วงเนี้ยค่ะแล้วก็อยู่ใต้ไม้นะคะ เดี๋ยวสังเกตดูตรงนี้นะโป๊จะไม่แทงตรงนี้นะคะโป๊จะแทงตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้ นะคะแล้วก็พัน แล้วก็ดึงออกมา พอดึงออกมาปุ๊บเราก็เลื่อนค่อยๆเลื่อนมือไปด้วยนะคะแล้วก็ดึง ห่วงข้างล่างนะคะเอาออก ห่วงมันก็จะเปลี่ยนมาอยู่ที่ ไม้ขวามือนะคะเอาใหม่นะแทงเราไม่แทงใต้นี้นะคะเห็นไหมมันจะมีไหมอยู่เราจะแทงบนไหม ซึ่งมันจะชนกับไอ้ตัวไม้แล้วก็ห่วงพอดีนะคะ แทงเข้าไปที่ห่วงนี่คะระหว่างห่วงนี่นะคะ อย่าแทงทะลุนะคะมันจะมีเส้นข้างหลังเห็นปะมันจะเป็นลักษณะเป็นรูเนี่ยเห็นไหม ดูยากจังไม่รู้ทำไงดีนี่ไงมันจะเป็นลักษณะรูก็คือมันจะมีด้านสองด้านนะคะ มันจะมีไหมด้านตัวเรากับอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะมีด้วยเราแทงเหมือนกับแบบเราแทงระหว่างกลางห่วงอะ สำหรับคนที่เข้าใจง่ายก็น่าจะรำคาญป้าโอ้ทหน่อยนะพูด อยู่นั่นแหละแต่ว่า มีน้องๆหลายคนเขาไม่เข้าใจอ่ะพวกก็พยายามให้เขามองเห็นภาพนะคะ โอเคพัน แล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็เลื่อนเอา ข้างล่างถอดออกนะคะ แทงใหม่นะคะแล้วก็พัน ดึงขึ้นมา ข้างล่างถอดออกนะคะแทง พัน ดึงขึ้นมาข้างล่างถอดออก นะคะเนี่ยค่ะก็ทำอย่างนี้แหละไปเรื่อยๆเลย เราก็จะได้ผ้าพันคอขึ้นมา1ผืนจริงๆนะความยาวอยากได้เท่าไหร่ก็ทำตามชอบเลยนะคะ ลายที่ออกมา มันจะเป็นลาย ไม่รู้ว่าเรียกลายอะไรอ่ะ มันก็จะเป็นลาย สวยสวยให้เราเองอ่ะด้าน มันจะเป็นเหมือนแบบลายมันจะไม่เห็นเป็นเปียนะเพราะว่าเราทำสลับ เราไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้ทำสลับถ้าเกิดว่าจะทำให้มันเป็นแบบ นิดอย่างเดียวมันจะต้องทำแบบว่าด้านหน้านิดด้านหลัง เพอไงแต่นี้เราทำนิดทั้งสองด้านนี่นะคะมาถึงห่วงแรกที่เราถักไว้จำได้ป่ะที่เราเก็บหางอ่ะ โบต้องจับ หลุดนอกกล้องแล้ว หางโบหลุดแล้วเห็นไหมแต่ไม่เป็นไรก็จับหางเอาไว้ด้วยเพราะมันมีห่วงเดียวไง แต่ถ้ามันไม่หลุดอ่ะมันจะมีสองห่วงเราจะต้องรวบสองห่วงนะคะถ้ามันมีสองห่วงสมมติมันยังไม่หลุดอ่ะเราต้องรวบสองห่วง เท่ากับมันเท่ากับเป็นหนึ่งห่วงไง แต่ถ้าว่ามันหลุดแล้วเราก็แค่ห่วงเดียว นะคะ แต่ถ้าเราลืมเราไปถักสองห่วงก็ไม่เป็นไรนะ เราทำเองไม่มีปัญหาไม่ต้องตกใจนะคะว่า หนูทำผิดเงี้ยไม่ต้องนะคะนี่นะคะแล้วก็กลับด้านใหม่ กลับด้านใหม่แล้วเราก็ เริ่มใหม่นิดใหม่ไปเรื่อยๆยาวๆเราก็จะได้ ผ้าพันคออันสวยงามนะคะลองไปทำดูนะแล้วคราวหน้าพอจะทำ ขึ้นถ้าจบแล้วเราจะทำขึ้นเป็นเพอบ้างทำยังไงนะคะขอบคุณค่ะ